สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณนะครับ หายไป 2 เดือนเต็มๆเลย ไม่ใช่ 2 เดือนเต็มๆ 2 เดือนกว่าๆด้วย หายไปทำ อาชีพที่เคยเป็นอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งนะครับ แล้วก็ ระยะเวลาที่การทำมันยืดออกยาวออกมากว่าที่เคยคิดไว้ มันก็เลยยาวมาถึง 2 เดือน ตอนนี้ก็ยังไม่จบเลยครับ ยังทำอยู่ แต่ก็ยังพอมีเวลาที่จะกลับมาทำคลิปละ 2 เดือนที่ผ่านมาผม พลาดการทำคลิปอะไรไปบ้าง มีหนังเข้าอยู่เยอะเลยครับ เดือนเมษาพฤษภา เมษาและพฤษภา ที่ผมอยากทำ จริงๆที่พลาดไปตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องของ Moon Knight ซูเปอร์ฮีโร่ ของ Marvel Moon Knight ในซีรีส์ครับ เป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ต่างจากซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel ทุกตัวเลย ทุกตัวละครเลย เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นเอกเทศไม่ได้ข้องเกี่ยวกับจักรวาลหลัก จริงๆแล้วมันพูดว่าไม่ข้องเกี่ยวก็ไม่ได้ มันก็มีเรื่องราวที่ผูกไปสู่ จักรวาลหลักอยู่ ตอนนี้ Moon Knight ก็กำลังกักอยู่ว่า ภาคที่ 2 จะมี ต่อในซีรีส์หรือว่าเป็นภาพยนตร์ ผมว่าผม อยากให้ Moon Knight ไปโผล่ในภาพยนตร์มากกว่าในภาคที่ 2 แล้วก็ซีซั่น2 ของ Moon Knight ควรจะต่อจากการเป็น ภาพยนตร์ ตอนนี้ผมว่ามาเวลก็เริ่มคิดแล้วล่ะ เพราะว่า Moon Knight เนี่ยประสบความสำเร็จเยอะมาก ได้รับคำวิจารณ์ ไปในทางที่ดี แล้วก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนๆมาเวลได้อย่างรวดเร็ว ผมก็เลยคิดว่าMCU น่าจะชั่งน้ำหนักอยู่ว่าซีซั่น2 มันจะเป็นหนังหรือเป็นซีรีส์ดี อันนี้เราก็ต้องคอยลุ้นกัน ส่วนสิ่งที่อยากจะทำเกี่ยวกับ Moon Knight ก็คือการวิเคราะห์ตัวละครโดยเฉพาะเทพคอนชู แล้วก็ มาร์คสเปกเตอร์ สตีเฟนแกนแล้วก็ เจคล็อกเล่ เป็นอวตารบุคลิกที่ 3 ของเทพคอนชู อันนี้น่าสนใจ ขออนุญาตสบายๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้มาทำนานก็รู้สึกจะ เขินๆนิดนึง <laughs> เรื่องที่ 2 ที่ผมพลาดในการทำไปก็คือEverything Everywhere All at Once ซือเจทะลุมิติซือเจทะลุมิติ ตอนแรกเป็น ซือเจทะลุมิติเป็นภาพยนตร์ที่อยู่นอกสายตาของ แฟนภาพยนตร์ ทีนี้พอหนังเข้าฉาย ความที่ ตอนแรกเราอาจจะคิดว่า ซือเจ๊ทะลุมิติ จะมีความที่อาศัยความ fever ของ multiverse จากมาเวลมาทำเป็นหนังเพื่อที่จะเรียกคนดูซึ่งมันทำได้การใช้ คอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จจากเจ้าอื่นๆมาทำแต่ เราไม่ได้คาดคิดว่าซือเจทะลุมิติเนี่ยมัน จะประสบความสำเร็จได้แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยจนเป็นกระแสเป็นการพูดถึงแล้วก็มีตัวละครที่น่าจดจำอยู่หลายๆตัวโดยเฉพาะพระเอกของเรื่อง ที่เด่นขึ้นมาเลย <laughs> อันนั้นคือซือเจทะลุมิติ อีกอันหนึ่งก็คือ Doctor Strange นี่เจ้าของ multiverse ตัวจริง Doctor Strange จริงๆแล้ว Doctor Strange เป็นความคาดหวังที่เราจะได้ดู multiverse ที่กว้างใหญ่ออกไป หลังจากที่มีซีรีส์โลกิ ที่มาเปิดจักรวาลมี วันด้าที่ แตกแขนงทำให้เราเห็น multiverse ออกมาอีกในระดับหนึ่งจนถึง Spider-Man No Way Home เราอยากดูบทสรุป หรือภาพของ multiverse ที่ชัดมากๆใน Doctor Strange แล้วเราก็เห็นชัดจริงๆเห็นชัดมากๆจริงๆจากตัวละคร อเมริกาชาเวต เรารู้แล้วว่ามันมีแต่การนำเสนอที่ Doctor Strange นำเสนอให้เราดูมันก็เป็นการเหมือนการเสิร์ฟหรือทำออกมาให้ดูมากกว่าในว่า multiverse มันเป็นลักษณะไหนเป็น แยกแตกหน่อออกมา ทับซ้อนกันยังไงมีใครตัวละครไหนสำคัญใน multiverse ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นการอธิบาย character ของ multiverse ให้เราเข้าใจมากกว่าส่วนการเล่นของเนื้อเรื่องมันผมว่ามันกลายเป็นส่วนประกอบหนึ่งของ Doctor Strange ภาค 2 ไปแล้ว มันก็สนุกในส่วนเนื้อเรื่องของวันด้า สกาเลตวิช ที่มาต่อสู้กับ Doctor Strange ซอมบี้อันเนี้ย คือความสนุกความมหัศจรรย์ของภาพต่างๆที่เราได้เห็นที่ Doctor Strange Doctor Strange in the Multiverse of Madness พวกเนี้ยมานำเสนอให้เราดูแล้วก็โอ้โหแล้วก็ว้าวนะแต่ถ้าจะเจาะลึกในส่วนของเนื้อเรื่องมันก็เป็น เรื่องราวทั่วๆไปแล้วสำหรับจักรวาลของ MCU ที่ก่อนหน้านี้เราว้าวกับ เนื้อเรื่องมามากกว่านี้ Doctor Strange ทำให้เราว้าวในส่วนของการได้เห็นอะไรที่ เราไม่เคยเห็นมากกว่าเป็นภาพด้านภาพมากกว่าส่วนด้านเนื้อเรื่อง ผมว่ายังมีหนัง MCU เรื่องอื่นที่มันทำให้เรา รู้สึกว้าวมากกว่านี้แต่ไม่ใช่ว่า Doctor Strange ไม่ดีนะครับดีในระดับหนึ่งเลยแต่กลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่า MCU กำลังหาช่องทางที่จะทำเนื้อเรื่องให้มันมีความแตกต่างออกไป ไม่วนอยู่กับหลักเดิมๆที่เคยทำมาแล้ว Moon Knight นี่แหละที่มาเป็นการตอบโจทย์อีกแบบหนึ่งของ MCU ที่จะลองดูว่าการเล่าเรื่องที่เป็นเอกเทศไม่ข้องเกี่ยวกับ จักรวาลเนี่ยทำได้ไหม ซึ่ง Moon Knight เราก็รู้แหละว่ามันเขาตั้งใจไม่ให้มันข้องเกี่ยวก็ได้ และ มันสามารถเอามาผูกเข้าอีกก็ได้ นั่นคือวิธีการของ MCU อีกเรื่องหนึ่ง การกลับมาของนิโคลัสเคจ The Unbelievable of Massive Talent ตอนแรกไอ้ Nick fucking Cage เนี่ย เป็นหนังที่ ช่วงที่ออกมาแรกๆโปรโมทออกมาแรกๆเนี่ยนะมัน เรามอง character ของมันเป็นเหมือนหนังทั่วไปที่นิกรับเล่น อาจจะมองว่า ผมรู้สึกว่า เรายังติด character เรายังติดความเป็นหนังเกรด B ของ เกรด B ที่มีคุณภาพของนิโคลัสเคจอยู่ แต่พอได้ไปดูNick fucking Cage แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นหนังที่ ไม่ใช่เกรด B แล้วมันเป็นหนังที่มีเนื้อเรื่องแบบเกรด A เลย มันด้วย character ของการรับงานของนิโคลัสเคจในช่วงหลังๆ มันเป็นเกรด B แต่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ มันทำให้ นิคเคจ กำลังจะกลับมาอยู่ในหนังเกรด A หนังเกรด A ผมขอเป็นในนี่แล้วกัน มาแจมใน MCU เป็น Ghost Rider ก็ดีเนาะ <laughs> ตอนนี้ทิศทางของหนังมันดีหมดเลย มันมาดูดีหมด ก็รู้สึกโอเค รู้สึกสบายใจมากขึ้นที่เราจะมีคอนเทนต์ให้พูดถึงให้ทำมากขึ้นMCU โอเคอยู่แล้วล่ะ ที่ ก็ รอดูแต่ DC ที่เขาจะมีทิศทางไหน แบทแมนมาดีละโจ๊กเกอร์โอเคละ ถ้าเขาเล่นทางนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องไปผูกจักรวาลอะไรมากมายหรอก นานๆทีเขาเอามาเจอกันมันก็ตื่นเต้นดีอ๋อเลยอีกเรื่องหนึ่งซีรีส์เข้าใหม่ของ Netflix เรื่องอะไรอ่ะกลไกหัวใจดับสูญLove Death Robot กลไกหัวใจดับสูญ Love Death Robot เรื่องนี้ก็น่าสนใจรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ ลำดับที่ 3 เป็นตอนที่ 3 ของซีรีส์นี้ ผมยังไม่ได้ดูเลยรู้สึกว่าจะมี 9 ตอนนะครับ และตอนที่เขาพูดถึงมากที่สุดก็คือ ตอนที่มีผู้หญิงรำอันนั้นน่าดูมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม จะไปตามเก็บดูทั้ง 9 ตอน มีของผู้กำกับดังๆด้วยนะ แล้วถ้าครบ 9 ตอนแล้วเดี๋ยวผมก็จะ คงจะ เอามาไล่ตีความ เพราะ ซีรีส์กลไกหัวใจดับสูญเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์ ที่เป็นงาน แฝงปรัชญาอยู่ข้างในงานนั้นด้วย น่าสนใจน่าสนใจมากจริงๆ แต่ตอนนี้ผมคงต้องการตามเก็บอันอื่นๆที่ผม พลาดไปก่อนเลยจะดูว่า อันไหนน่าสนใจทำบ้าง ตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ยังรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้แล้วก็ขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ยังคอย รอดูคอนเทนต์จาก The Final Cut อาจจะยัง มีคลิปไม่ถี่นะ แต่ก็อยากทำออกมานั่นแหละครับตอนนี้ก็เหลือเคลียร์งานที่ค้างๆไว้อยู่ ก็อีกไม่เกินเดือนนึงนะผมว่าสิ้นมิถุนาเนี่ยผมก็เคลียร์งานจนหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็จะมาลงที่ The Final Cut ให้เต็มที่เลยก็ยังมีช่องสารกระตุ้นอีกช่องหนึ่งที่ผมต้อง ทำคลิปให้มากขึ้นละ แล้วไหนเดี๋ยวจะบอลโลกอีก <laughs> ตอนนี้เอา The Final Cut ให้ไหวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้สุดท้ายแล้วผมขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอพูดว่าสุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม